นะคะ
ครับผม
คนสนใจอาชีพเยอะมาก ทีนี้เขาอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทำอาชีพนี้ สามารถเริ่มต้นได้ยังไง
ง่ายๆเลยครับ ต้องหาวัตถุดิบก่อนครับ อ่า หาวัตถุดิบก่อน
ค่ะหาจากไหน
จากร้านยางทั่วไปครับ อ่า หรือว่ายางที่เขาทิ้งข้างทางก็โอเค คือตอนนี้เป็นยางฟรีใช้ได้เลยครับ
รับซื้อยังไง หมายถึงว่านะเราไปหาซื้อตามร้านยาง
อ่าหาซื้อตามร้านยางเนี่ยครับ ราคาการซื้อยางเนี่ย แต่ละพื้นที่เนี่ยจะราคาจะไม่เท่ากัน ถ้าเหมือนชลบุรีเขาแข่งขันกันก็คือว่าซื้อราคายางสูงมากเลยถ้าเขตปทุมก็ปกติ มีคนทำงานเยอะทำยางนี่เยอะเลย แต่ว่าเขาก็คือว่าเขาไม่ไม่แข่งขันกันขนาดนั้น อ่า
อืม แสดงว่าราคายางเก่าที่เราซื้อเนี่ยขึ้นอยู่กับอ่าพื้นที่การแข่งขัน
ใช่ครับ
อ๋อ ในอาชีพอืม
อ่า ในอาชีพ อืม
อ่า เป็นบางพื้นที่
เป็นบางพื้นที่นะครับ อ่าบางร้านเขาให้ฟรีอ่า
ยางอ่ะ อืม ไม่มีราคา
ไม่มีราคา
อ่า แล้วตอนนี้นะ ซื้อเข้าที่ราคาเส้นละเท่าไหร่คะ
เส้นละสิบบาทครับ
อ่าต่ำๆซื้อถั่วเฉลี่ย
ยังต่ำสิบบาท ถัวเฉลี่ยครับถัวเฉลี่ยเล็กใหญ่ถัวเฉลี่ยกันครับผม
รถเก๋งกระบะ อ่า แล้วทีนี้ พอมายางใหญ่แบบนี้
พอมายางใหญ่แบบนี้ครับก็คือยางเทรลเลอร์นะครับยางสิบล้อยางเทรลเลอร์เนี่ย
อ่าค่ะ ให้ดูยางใหญ่ก่อนนะ
ขั้นต่ำเขตเขตเขตผมก็เต็มที่หกสิบาท เริ่มต้นห้าสิบาท อ่า นี่ครับสิบเอ็ด R สองสองห้าครับ
เริ่มต้นที่
ห้าสิบบาทครับ
ยางใหญ่แบบนี้นะคะเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
ครับผม อ่านี่แหละครับใบมีดกับอ่าใบมีดกับด้ามก็ไม่ต้องซื้อแบบแพงนะครับ
ศึกษา
ซื้อแบบธรรมดาเนี่ยครับ อ่า ซื้อจากศึกษาพันธ์ก็ได้ เครื่องเขียนก็ได้ ใช้ได้แบบเดียวกันหมดเลยครับ
ซื้อได้ที่ศึกษาพันธุ์ทั่วไปเลยนะคะอ่ะให้ดูยี่ห้อ
ครับผม ให้อยู่ที่ห้อครับ
ชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะโอเคอันนี้คือจะเป็นอ่ะในอ่ะคุณภาพที่กลางๆไปถึงดี
อ่า กลางๆครับกลางๆครับกลางๆ
ไปถึงดีพอใช้ได้ใช่ไหมคะ
อ่าพอใช้ได้เลย
อย่างน้อยต่อหนึ่งใบก็คือกรีดได้แน่นอนคือประมาณ 90ถึง100 เส้นนะคะ
ใช่ครับ
อ่าทีนี้ว่าใบมีดที่สิ่งที่ต้องลงทุนนะคะ ก็มีคัตเตอร์ใบมีดนะคะ
อ่า
เท่าไหร่นะ
สิบบาทครับสิบบาทมีสิบใบตกใบละใบละบาทครับ
ฮะตกไปละหนึ่งบาทอ๋อ
ครับผม
โอเคกรีดได้ประมาณร้อยเส้นไม่แพงก็ถือว่าเอ่ออุปกรณ์
อ่า ไม่แพงนะครับไม่แพงเออไม่แพง ถือว่าอุปกรณ์คือว่าต้นทุนต่ำ
ต้นทุนต่ำ
อ่าต้นทุนต่ำครับ
โอเค หนูก็เพิ่งรู้ว่ามันใบใบอะไรสิ
อ่า เพราะว่ามีดแบบนี้ด้ามมีดแบบนี้ก็คือว่าซื้อเป็นแผงแผงละหกสิบบาท พร้อมใบ
อืม
อ่า แผงละหกสิบบาทพร้อมใบ
ค่ะ
จะมีอยู่สิบสิบด้ามอ่าสิบด้ามสิบด้ามเออจะมีอยู่สิบด้ามโอเค
สิบอันสิบด้ามโอเค โหเยี่ยมเลยนะ ค่ะสำหรับยางสิบล้อ
อ่า
ยางใหญ่นะคะ ไม่ได้ใช้คัตเตอร์ตัดแต่จะใช้เครื่องนะคะ อ่าให้นะแนะนำค่ะ
ครับนี่เป็นใบใบตัดอ่าใบตัดยางเรเดียนนะครับ เป็นยี่ห้อมากิต้าครับมากิต้าเนี่ยครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ่า เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วว่าเครื่องก็เครื่องก็เป็นยี่ห้อมากิต้าแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีหลายยี่ห้อเออแต่สำหรับผมผมผมใช้เครื่องเล็กอ่าใช้เครื่องเล็กนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว มามาดูการตัดนะครับ
ขอนอกเรื่องนิดนะคะ พี่ๆสังเกตไหมคะน้าแกคิ้วดกดำมาก <laughs> อิจฉา ตัดด้วยความชำนาญจริง ๆ ค่ะ กะระยะได้แม่นยำนะคะ ในส่วนขอบยางมันก็ใกล้กับโครงสร้างยางซึ่งมันเป็นส่วนผ้าใบและใยเหล็กค่ะ แรกเริ่มที่ทำคลิปนะคะ คือชอบดูแกเวลาน้าแกมาซื้อยางที่ร้านนะคะ แกก็จะมากรีดยางที่หน้าร้าน แล้วก็ยกขึ้นรถค่ะ ดูเพลินมากๆ
แบบนี้นะคะนะกรีดออกทำไมมันขายได้ไหม
อ่า ขายได้ราคาเท่ากันครับกรีดเพื่อว่าจะกระชับพื้นที่เพื่อว่าจะได้บรรทุก
อ๋อ
ได้ไปจำนวนเยอะ
อ๋อ คือกรีดออกเพื่อที่จะบรรทุกนะคะอ่าขนไปให้ได้มากที่สุดอ่าเพื่อที่จะยัดอัดให้ได้มากที่สุดในต่อครั้ง
ๆอ่า อ่า ให้ได้มากที่สุด ในต่อครั้ง
อ๋อ ขายได้หมดนะคะ
ขายได้หมดครับ
อ่า
อ่า
ยางมอไซค์รับไหม
รับครับ
ขอให้เป็นเนื้อยางเหมือนกัน
ขอเป็นให้เนื้อยางอย่างเดียว
อืม ค่ะ ในส่วนตรงนี้ที่กรีดออกพี่ๆรู้นะคะว่ากรีดออกเพื่อที่จะให้อ่าขนย้ายไปได้มากที่สุดให้ได้น้ำหนักเพื่อคุ้มกับค่ารอบมากที่สุดนะคะ
ดูนะเขากรีดนะคะ เหมือนง่ายและดูเพลินมาก ได้ลองทำนะคะ โอ้โห ไม่ได้ง่ายเลยค่ะ ทุกอาชีพก็ล้วนแล้วแต่อาศัยประสบการณ์แล้วก็ความชำนาญงานค่ะกรีดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาไล่ยัดยางค่ะ ยางที่เป็นวงนะคะ เริ่มจากเส้นข้างนอกก็คือต้องเส้นใหญ่สุดยัดเข้าไปให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ ใครมีเป็น 6 ล้อเล็กหรือรถพ่วง 10 ล้อก็ยิ่งดีนะคะ ก็จะขนไปได้เยอะ อย่างของน้าก็จะใช้รถที่เขามีอยู่แล้วนะคะ เป็นรถตู้ทึบค่ะ ขนได้ทีละไม่เกิน 3 ตัน
โรงงานรับซื้อมีที่ไหนบ้างคะ
ครับ อันดับแรกก็ของผมไปส่งอ่าฉะเชิงเทราแปลงยาวครับ อยู่แปลงยาวตรงบริษัทเอพีรีรีไฟเนอร์ครับ
บริษัทอะไรกันนะ อืม
แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทบางกอก แล้วเขตอ่าโคราชนะครับ โคราชจะมีของ ของโนนของอ่อยงามงามสแกแสงนะครับ งามสแกแสงอยู่ใกล้ๆกับงานอำเภอบ้านบ้านงามสแกแสง
อืม โอเคค่ะ
อ่าดอนใหญ่ใกล้ๆโนนไทยนะครับใกล้ๆโนนไทย
ค่ะ แล้วจังหวัดไหนอีก
แล้วก็กาญจนบุรี มีกาญจนบุรีก็คือกระแพงแสนกับเล่าขวัญนะครับ อ่าโซนนู้น
ส่วนใหญ่นี่คือแล้วเราจะรู้เบอร์รับซื้อได้ยังไงคะอ๋อใน
ใน Google ก็มีครับง่ายๆครับอ่าพี่อ่าค้นหาได้เลย
Google ก็มีพี่ๆสามารถไปค้นหาได้เลย ค้นหาว่าอะไร อ่า โรงงานรับซื้อ
โรงงานเอ่อรับซื้อยาง
ยางเก่า
หรือโรงหลอม
โรงหลอมโอเค
เออเขาเรียกโรงหลอมครับ เออ
อ่าพี่ๆทราบแล้วนะคะว่าเราจะหาเบอร์โทรโรงหลอมได้ที่ไหน
อ่า
แล้วราคาเขารับซื้อเรามีขั้นต่ำไหมคะ
คือไม่จำกัดครับ ไม่จำกัดก็คือว่าราคาเขารับซื้อนี่ก็คือว่าสองบาทสี่สิบต่างจังหวัดนะครับสองบาทสี่สิบ
ค่ะ
อ่า เขตฉะเชิงเทราสองบาทสี่ห้า
ค่ะ
อ่า
มีราคาขึ้นลง
มีราคาขึ้นลงคือว่าต่างตรงที่ว่าจุดจุดหลังครับ จุดหลังคือน้ำมันเศษน้ำมันเนี่ยครับ คือว่า
อ๋อ
คือต้นต้นคือว่าสองบาทแน่นอน
ค่ะ
อ่าสองบาทร้อยเปอร์เซ็นต์
มีขึ้นลงก็เหมือนราคาน้ำมัน
อ่า ราคาน้ำมันอ่า
โอเค ขึ้นลงอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะคือจุดคุ้มทุนก็ยังพอมีกำไรอยู่ต่อรอบ
ขึ้นลงตลอด ยังพอมีกำไรอยู่ครับ ยังพอมีกำไรอยู่
ต่อรอบที่ทำก็คือยังพอได้กำไรพอได้เลี้ยงจุนเจือครอบครัวอ่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก
ตลอดที่ทำ ใช่ครับ เลี้ยงจุนเจือครอบครัวครับอ่า เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากครับว่า
นี่แหละค่ะพี่ๆเขาถึงได้สนใจเยอะมากนะคะ เพราะว่าอยากจะหาเป็นอาชีพเสริม เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวหรือตอนนี้คนที่กำลังตกงานอยู่
อ่า รายได้เสริม อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าเขาสนใจจริง ๆ ไม่รู้อยากจะเริ่มต้นตรงไหนมาหาน้าได้ไหม
อ่า ผ่านได้ครับ ผ่านได้มาฝึกกับผมได้เลยครับ
มาหาน้าได้ใช่ไหมคะอ๋อมาหาน้าได้เลย
มาหาได้เลยครับ มาหาได้เลย ฝึกฟรีครับ ฝึกฟรี
อยู่ที่ไหนคะ บอกพิกัดได้ไหม
อ่า พิกัดก็คือว่าถนนเลียบคลองเปรมรังสิตบางปะอินเขตวัดเวฬุวันนะครับ
อ๋อ หนูขึ้นเบอร์ให้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวหนูใส่เบอร์ไว้ในคลิปนี้นะคะพี่ๆ
ครับผม
หนูก็ถือว่าเป็นงานที่หนักนะคะ มันต้องสู้จริง ๆ หนูถามพี่นิดนึงว่าเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ แต่ก็เหนื่อยก็พัก เพราะว่ามันเป็นงานที่เราหารายได้พิเศษ
ก็คือว่ามันก็เหนื่อยเนาะ แต่ว่าเอ่อไม่ได้มีใครมาบังคับนะคะทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยเราก็พักอ่าที่สำคัญก็คือมันมีรายได้มันเป็นช่องทางที่ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวมีรายได้เข้ามา
ใช่
พี่ๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ได้ความรู้ใหม่ๆ เกิดไอเดียมีช่องทางทำมาหากินเพิ่มขึ้นค่ะ สนใจจริงๆ สามารถมาหาน้าแกได้เลยนะคะน้าใจดีค่ะ ฝึกให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ฝากติดตามด้วยนะคะเผื่อมีอาชีพไหนที่น่าสนใจพี่ๆจะได้ไม่พลาดค่ะ